ปฏิเถเถนา
พระใหญ่ เอาปฏิเถเลยอ่ะ
ปฏิเถเถ
เออ
นี่ครับปลาช่อน ปลาช่อนปะ
ปลาไปหัวเขา
ทำบุญปล่อยปลานะครับ
นี่
ไปมีชีวิต อันนี้ไถ่มาด้วยตัวราคาถ้าตัวเท่าไหร่ครับ
300 300ใช่ไหม 300
ปลาช่อนเหรอ นี่เป็น
เออ
อ๋อก็คือตอนนี้เป็นราคาอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้
ใช่มึง
อ๋อแล้วถ้าเกิดเป็นปลาที่ไม่มีชีวิตอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ซื้อนานแล้ว ปลาไม่มีชีวิตก็ถูกกันเลยไม่ปลา
คาถาปล่อยปลา
อ๋อนี่ตัวละ300
อันนี้เขา
คัจเฉ
ปลาไอ้หมดเนี่ยหมดเนี่ย
วะโขตวัง ตระมา
รวมทั้งหมดเนี่ย300
นะรูโปมะตัง
รวมทั้งกะละมังด้วย
ไม่ใช่รวมปลาสองตัวเนี้ย
อะมิตาปุนะ
อ๋อ
อัคคะ
โอเค
น่าจะโลละ 150มึง
เหสุง ทุกโข
อ๋อโอเคอ่ะ
นะพื้นฐานมันทั่วไป
หิ ลุทโธหิ
โอเค
ที่มารู้มา
ปุมา
อ่ะอนุโมทนา
โล150
สมาคโม
สาธุไปโชคดี
อัสสะสังนัง
มีชัยนะครับ
โพชะปุตตานัง
เกียอูเกียไง
คัจฉะ สาธุ
อ้าวปลาท้องด้วยนะครับโอ้โห โอเค
ไปสิแท็กซี่อย่ารอช้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสู่สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไปแล้วนะครับโอเคน นเลยไปนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักตทายะ
ไปแล้วครับไป ปึ๊บไปเลย
ติสรเนนะสหปัญจศีลายาจามะ
ไป
ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักตทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักตทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ สาธุ